สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านก็กลับมาอยู่กับผมพล MotoRival เช่นเคยนะครับ ย้อนไปเมื่องานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาครับ ทาง Thai Honda Manufacturing เขาได้เปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ AT รุ่นใหม่ครับ Honda Lead 125 คันนี้เลยนะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ AT พิกัด 125 cc ในสไตล์ของ Family Bike และมากับคอนเซปต์มอเตอร์ไซค์ของคนมีของ ซึ่งทางทีมงาน MotoRival เราครับ ก็ได้รับมันมาเป็นที่เรียบร้อย และจะทำการรีวิวแบบ Full Review จัดเต็มให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้จะขี่ดีแค่ไหนนะครับ คุ้มค่าหรือไม่ครับสำหรับรูปลักษณ์ของรถ Lead 125 คันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังจำได้ เมื่อก่อนทาง Honda เคยนำตัว SH 150i เข้ามาจำหน่าย ซึ่งดีไซน์รูปลักษณ์ของเขาจะเป็นสไตล์นี้ครับ ก็คือเป็นรถ AT ในพิกัด 150 cc แต่มากับชุด fairing ด้านหน้าที่คล้ายลักษณะของรถ Family Bike หรือ Moped Bike นั่นเอง Lead 125 จะใช้ชุดไฟส่องสว่าง LED โดยตัวไฟเลี้ยวทั้งหน้าและหลังจะยังเป็นแบบหลอดไส้ ชุดไฟหน้าจะเป็นแบบ LED รูปทรงมงกุฎมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ทรง V-shape ที่อยู่บริเวณชิ้นบังลมด้านหน้า โดยมีไฟเลี้ยวอยู่ภายในโคมเดียวกัน ชุดไฟท้ายเป็น LED โคมเดียว ซึ่งจะมีไฟเลี้ยวเป็นทรงบูมเมอแรงอยู่ที่ปลายด้านข้าง ตัวชุดมาตรวัดเป็นอนาล็อกผสมดิจิตอล วัดความเร็วเป็นกรอบทรงกลมอยู่ตรงกลาง ส่วนจอ MID จะแสดงผล Odo Trip และนาฬิกา ชุดสวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายจะประกอบไปด้วยไฟสูงไฟต่ำแตรและไฟเลี้ยว ชุดสวิตช์ฝั่งขวานอกจากปุ่ม Engine Start ก็จะเพิ่มปุ่ม Idling Stop มาให้ เบาะนั่งชิ้นเดียว 2 สเต็ปและมีขนาดค่อนข้างกว้างนั่งสบาย เมื่อเปิดเบาะขึ้นมาครับ จะพบกับไฮไลท์ของเขาเลยนั่นก็คือ U-Box ที่มีความจุถึง 37 ลิตร เรียกได้ว่าความจุขนาดนี้นะครับ ใหญ่กว่ารถ AT ในพิกัด 150 cc ด้วยซ้ำ มันสามารถวางอะไรเข้าไปได้นี่ครับตัวอย่าง สามารถวางหมวก Full Face 1 ใบ อย่างนี้ก็จะเป็นกระเป๋ากล้องนะครับ หรือจะสามารถวางหมวกกันน็อกแบบ Full Face 1 ใบ และ Half Face ได้อีก 1 ใบ ลิ้นชักทางด้านหน้าเมื่อเปิดมาครับ จะพบกับช่องที่สามารถเก็บของได้พอประมาณ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำที่มีความจุ 600 ซีซี ก็สามารถใส่เข้าไปได้สบายครับ และนอกจากนั้นยังมีพอร์ตจ่ายไฟแบบที่จุดบุหรี่มาให้ด้วย ตะขอเกี่ยวของทางด้านหน้าสามารถพับเก็บเข้าไปได้ในสไตล์แบบสกูตเตอร์ยุโรป ถังน้ำมันด้านหน้าตัวรถความจุอยู่ที่ 6 ลิตร สามารถเปิดได้โดยสะดวกไม่ต้องลงจากตัวรถ ชุดมือจับด้านหลังดีไซน์มาเป็นตัวเดียวกันกับ rack ด้านท้าย รองรับการขนสัมภาระ ท่อไอเสียขนาดเล็กสไตล์มินิมอล ชุดล้อครับเป็นล้ออลลอยด้านหน้าขอบ 12 นิ้วสวมยางไซส์ 90 90 ขอบ 12 ชุดล้ออลลอยด้านหลังเป็นขอบ 10 นิ้วสวมยาง 100/90 ขอบ 10 ต่อมาครับเดี๋ยวผมจะมาพูดกันถึงท่านั่ง Lead 125 คันนี้กันต่อครับ เริ่มที่ความสูงเบาะของเขาอยู่ที่ 760 มิลลิเมตรนะครับผมก็สูงอยู่ที่ 175 เซนเหยียบได้เต็มเท้าสบายๆนะครับหย่อนเข่าแบบเหลือๆเลยฮะจุดต่อมาก็คือเรื่องของตำแหน่ง floorboard ของเขาครับ คือด้วยความที่เป็นรถพิกัด 125 AT นะครับ ไซส์เขาเนี่ยก็จะไม่ใหญ่มากครับ ไซส์ประมาณนี้ปกติอยู่แล้วสำหรับผมเองถือว่ามันค่อนข้างเล็กไปสักหน่อยนะครับ กับสรีระอย่างผม ถ้าเพื่อนๆสังเกตที่ floorboard ครับ คือผมจะแทบไม่สามารถขยับในช่วงของเท้าได้เลยนะฮะ และจุดต่อมาก็คือ ถ้าเกิดเวลาเราขี่เนี่ยครับแล้วเราจะต้องมีการหักเลี้ยวแบบ full lock ที่ใช้วงเลี้ยวแคบมากๆครับ สังเกตได้ว่า ช่วงของตัวแฮนด์เนี่ยครับใกล้จะติดกับเข่าแล้ว ดังนั้นถ้าใครที่ตัวสูงๆครับ 180 ขึ้นผมว่าอาจจะลำบากสักนิดหนึ่งในการ control เวลาที่เลี้ยววงแคบนะครับ นอกจากนี้เลยก็คือ ช่วง ระยะของแฮนด์เขาครับกับลำตัว อย่างผมเองครับ ตอนนี้นั่งเรียกว่า ตำแหน่งของก้นเราอะ สุดอยู่ที่เบาะใน step ของผู้ขี่แล้ว ช่วงแขนครับจะงออยู่เล็กน้อย และอย่างที่บอกไปถ้าใครช่วงตัวยาวครับผมช่วงแขนเนี่ยมันจะต้องยิ่งงอมากขึ้นอีกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นระยะตัวของผู้ขี่ที่ตัวสูงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับช่วงแฮนด์ของเจ้า Lead 125 คันนี้นะครับ เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะล่นเบาะไปด้านหลังได้มากกว่านี้ครับ เพราะถ้าเกิดล่นเบาะไปด้านหลังมากกว่านี้ครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยครับเราจะต้องขยับขึ้นไปนั่งอยู่บน step ของคนซ้อนเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้การ control ลำบากยิ่งขึ้นไปอีก โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตำแหน่งท่านั่งคนซ้อนกันบ้างครับ เริ่มแรกครับผมต้องขอพูดถึงพักเท้าด้านหลังของเขาก่อน คือเขาดีไซน์ให้เรียบเนียนไปกับทางด้านข้างของตัวรถนะครับ แต่ผมจะมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาดีไซน์เหมาะให้กับการใช้มือพับเปิดออกมามากกว่า ถ้าเราจะใช้ส้นเท้าเกี่ยวเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยครับเนี่ยเกี่ยวไม่ออกเลย ต้องใช้เนี่ยครับหน้าเท้าครับสอดเข้าไปตรงนี้แล้วเกี่ยวออก ซึ่งก็จะ take time และค่อนข้างลำบากพอสมควรครับ โอเค ต่อมาขึ้นซ้อนกันเลยฮะ ตัวเบาะนั่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเป็นเบาะชิ้นเดียวแยก2 step ซึ่งตำแหน่งของผู้ขี่เนี่ยเขาจะมีความกว้างมาก สามารถนั่งได้สบาย แต่พอขึ้นมาที่ตำแหน่งของคนซ้อนนะครับ อย่างผมเองเนี่ยฮะเรียกว่าพอดีพอดีแล้วกัน ถ้าใครที่สรีระแบบตัวใหญ่หน่อยครับก้นใหญ่เนี่ยอาจจะเริ่มมีอาการแบบว่าตกขอบเบาะสักนิดหนึ่งนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยดีไซน์ของเขายังเรียบแล้วก็เป็นเบาะที่นั่งได้สบายมากทีเดียวสำหรับรถ AT จุดต่อมามือจับกันตกครับ เขาดีไซน์เป็นชิ้นเดียวกับชุด rack หลังเลย ซึ่งตรงนี้ตอนแรกผมเห็นด้วยลูกตาเนี่ยเรามองว่าเฮ้ยมันน่าจะจับไม่กระชับนะครับ แต่พอมาลองจับจริงดูครับสำหรับมือผมเองเนี่ยครับยังสามารถสอดแล้วก็จับได้เต็ม grip สบายๆนะครับ ดังนั้นครับถ้าเกิดคนซ้อนต้องนั่งเป็นระยะทางยาวๆนะครับ จะสามารถจับได้ไม่เมื่อยแน่นอนครับ เอาละครับเดี๋ยวผมขอมาพูดถึงเรื่องขุมพลังเครื่องยนต์ของเขาครับ ตัวนี้เป็นบล็อก ESP พิกัด 125 cc นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำแบบ SOHC ซึ่งจริงๆ จะว่าไปมันก็คือเครื่องตัวเดียวกับคลิก 125 แหละครับ แต่ว่ามีการปรับในส่วนของดีไซน์ชุดกรองอากาศใหม่ครับ แล้วก็นอกจากนี้จะมีการปรับจูนรายละเอียดเครื่องยนต์ให้ต่างกันเล็กน้อย ต่อมาครับ feeling เครื่องยนต์เป็นยังไงกันบ้าง ต้องบอกก่อนครับว่าด้วยความที่หน้าตาของเขาครับออกไปทาง Family Bike มากกว่านะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะค่อนข้างอืด แต่พอมาขี่จริงก็ต้องบอกว่า มันขี่ดีกว่าที่คิดครับ สมรรถนะสำหรับผมเองผมว่าไม่หนีกับตัวคลิก 125 เลย คืออัตราเร่งตีนต้นเนี่ยถือว่าจัดจ้านใช้ได้ แต่ด้วยความที่พิกัดเขาแค่ 125 ซีซีครับ ช่วงกลางไปจนถึงปลายเนี่ยคือมาครับ แต่มาแบบค่อยๆไหลไปเรื่อยๆ อย่าง top speed ครับที่ทางทีมงานเราได้ไปทดสอบนะครับ ตามหน้าปัดจะอยู่ที่ 110 ตัวเลข GPS จะได้จริงเท่าไหร่ เดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนลองกดเข้าไปดูกันได้ครับ แล้วก็เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองครับ ทาง Honda เคลมเอาไว้ว่า รถคันนี้มีอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 50 กิโลลิตรครับ จากที่ผมใช้งานจริงนะครับ ขี่ทั่วไป 40 กิโลลิตรเนี่ยมีให้เห็นแน่ๆ แต่ถ้าแบบขี่แบบมือหนักๆ แบบกระแทกแช่ตลอดเนี่ยครับ ก็อาจจะลงไปที่ 30 ปลายๆครับ ระบบกันสะเทือนทางด้านหน้า เป็นชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวตั้ง ด้านหลังเป็นโช้คอัพเดี่ยวที่วางยึดกับแคร้งทาง Honda เรียกว่า Unit Swing สำหรับ feeling ช่วงล่างนะครับ ผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ คือ Lead 125 เนี่ย เป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองดังนั้นเนี่ยเขา setting ออกมานิ่มนุ่มครับ คือเหมาะกับการ ขี่ใช้งานทั่วๆไปที่ความเร็วไม่สูงมาก แต่จากตอนที่ผมได้ไปลองทดสอบความเร็วปลายนะครับ ก็ต้องเรียนตามตรงว่าด้วยความที่เป็นรถ AT ไซส์เล็กเนาะหน้ามันก็จะเบาหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าขี่เร็วๆเนี่ยครับจะต้อง concentrate ในการจับประคองแฮนด์ให้ดีสักหน่อยครับ ส่วนโช้คด้านหลังครับผมสำหรับผมเองผมมองว่าการซับแรงสะเทือนเนี่ยของเขาดูดีกว่ารถ AT ที่ใช้โช้คอัพคู่นะครับ แต่ก็จะมีจุดสังเกตตามที่บอกไป คือถ้าเกิดมีน้ำหนักโหลดอย่างมีคนซ้อนขึ้นมาเนี่ยครับ ก็จะพบว่ามันย้วยไปสักนิดหนึ่ง ระบบเบรกทางด้านหน้าเป็นจานดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ 1 pot จากนิชชิน ส่วนทางด้านหลังยังคงเป็นแบบดรัมเบรก มาพร้อมกับระบบ combine brake สำหรับ feeling ของระบบเบรกนะครับ ผมก็ต้องชี้แจงก่อนว่าตัวเบรกเขาดีไซน์ออกมาให้เหมาะสมกับพิกัดรถอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยการใช้งานทั่วไปเนี่ยไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเกิดขี่มาด้วยความเร็วสูงๆครับ 80 90 100หนึ่งเนี่ยครับผมแนะนำว่าอาจจะต้องเผื่อระยะเบรกกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าขนาดจานเบรกเขาค่อนข้างเล็ก แล้วก็ตัวปั๊มคาลิเปอร์ครับเป็นแค่สูบเดียว แต่ว่าจะมีจุดสังเกตที่เบรกทางด้านซ้ายนิดนึงครับ ก็คือว่าการ setting ออกมาจากโรงงานของเขาเนี่ยมันจะต้องกำค่อนข้างลึกมากครับ จนเรียกว่าก้านเบรกติดกับตัวแฮนด์เลย แต่จริงๆวิธีแก้ปัญหาครับสามารถทำได้ด้วยตัวเองครับ ก็คือให้มาที่สลิงครับเบรกทางด้านหลัง แล้วก็ บิดหมุนนี่ครับน็อตตัวนี้ฮะให้ไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกานะครับ จะทำให้ระยะก้านเบรกซ้ายเนี่ยตื้นขึ้นครับ สรุปแล้วครับ Honda Lead 125 ถือได้ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นหนึ่งที่ขี่ดีนะครับ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาขี่ง่ายอีกต่างหาก และหากคุณเป็นสาย Activity นะครับ หรือจะเป็นคนทำงานที่ต้องขนของต่างๆครับ ก็สะดวกสบายด้วย U-Box ขนาดใหญ่ และมี rack หลังมาให้จากโรงงาน ถือได้ว่าตรงตามคอนเซปต์มอเตอร์ไซค์ของคนมีของ แล้วถ้าถามว่า Honda Lead 125 คันนี้นะครับ เหมาะสมกับใครบ้าง ผมต้องบอกว่าเหมาะกับทุกคนเลยครับ ตั้งแต่คุณผู้หญิงตัวเล็กๆ หรือมือใหม่นะครับ ก็ขี่ง่ายเพราะมันเป็นรถคันเล็กครับ มีความคล่องตัวสูง ซึ่งที่จริงแล้วครับ Honda Lead 125 คันนี้ก็เหมาะกับมือเก่าด้วยเช่นกัน ถ้าหากคุณต้องการรถที่ขี่ใช้งานสะดวกในเมืองนะครับ แล้วก็ขนของที่มีความจุได้เยอะ รถคันนี้ก็ตอบโจทย์คุณเช่นเดียวกัน แล้วก็ราคาของเขาครับต้องถือว่าน่าสนใจและคุ้มค่ามากทีเดียวครับ เพราะค่าตัวของ Lead 125 อยู่ที่ 55,000 บาทเท่านั้น และมีสีให้เลือกด้วยกัน 3 สีครับ ก็คือสีขาว สีแดงคันนี้และสีดำ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะครับ ไปรับชมได้เลยที่ Honda Wing Center ทั่วประเทศ และสำหรับในคลิปต่อไปครับ ทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกท่าน ติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ YouTube นี้กด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นอกจากนี้ครับตัว facebook.com/motorival ก็ฝากเข้าไปกดไลค์ติดตามเป็นแบบ Favorite เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time เลย วันนี้ผมพล MotoRival และทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ